คุณรู้หรือไม่ว่าทำไมต้องใช้ผนัง ISO Wall ในการทำบ้านน็อกดาวน์ทั้งๆที่มีผนังอีกหลายแบบให้เลือกใช้งาน ไม่ว่าจะเป็น Viva Board Cera Metal Sheet Plaswood และอีกมากมาย วันนี้เราจะพามาชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ มุกจาก The Easy House นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงงานผลิตบ้านน็อกดาวน์ตู้ออฟฟิศของ The Easy House นะคะ วันนี้เราจะพามาชมผนังที่เราใช้ในการผลิตกันค่ะ ผนัง ISO Wall มีความหนาที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าไม่ว่าจะเป็น 1 นิ้ว 2 นิ้ว หรือ 3 นิ้ว ซึ่งตัวผนัง ISO Wall ของเรานะคะ ผลิตจากแผ่นอลูมิเนียมทำสีจากโรงงานค่ะ อัดเข้าหากันโดยมี EPS foam ชนิดไม่ลามไฟอยู่ตรงกลางนะคะ ค่ะ ผนังที่เราเลือกใช้นะคะ จะเป็นผนังหนา 3 นิ้วนะคะ ซึ่งนอกจากจะไม่ลามไฟแล้วยังกันความร้อนได้ดียิ่งขึ้น ลดเสียงรบกวนจากภายในภายนอก ปลวกไม่กิน ทนกรดทนด่างทำให้ยืดอายุการใช้งานของเรานะคะ ออกไปได้ยาวนานยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้แหละค่ะ ที่เรานำมาใช้ในการผลิตบ้านน็อกดาวน์ตู้ออฟฟิศของ The Easy House ค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับวันนี้นะคะที่เราพามาแนะนำผนังที่เราใช้ในการผลิตบ้านน็อกดาวน์ตู้ออฟฟิศของ The Easy House กันนะคะ หากมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ อยากให้มุกมาทำคลิปแนะนำส่วนต่างๆ ให้ฟังกันอีกนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้ได้เลยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย